เอาครับ มาเบิ่งพี่แฟรงค์ครับ มื้อนี้สิตัดต้นกระถินครับ เอ้ย นี่ครับ พลังหยังก็ พลังป๊อปอายภาค 2 ครับ <laughs> กินผักขมมา มื้อนี้แฟรงค์ขยันเป็นพิเศษครับ นี่ครับ ต้นกระถินต้นนี้ครับ ลมพัดวื้อๆ อยู่นี่ ให้แฟรงค์ตัดครับ ตัด แฟรงค์ตัด ฮึบ นี่ ฮึบ นี่ครับ แฟรงค์ว่าบายเหง้ามันเลย ว่าซั่น ตัดเลยทีเดียวเลย ล้มตูมเลยครับนี่ ปื๊ด อึ๊บ อึ๊บ ตัวใครตัวมันครับ ปึ้ม แหม นี่ครับ โอ้ แป๊บเดียวแล้วครับ 3 บาท 4 บาท โอ้ แฮงดีขนาดครับนี่ ตัด ฮึบ ฮึม <laughs> โอ้ย ได้การ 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 นี่ครับ ฝีมือแฟรงค์ครับ บ่ธรรมดาครับ เฮ็ดออกมาเป็นท่อนเลยครับ อันนี้แฟรงค์ว่าจะเอาไปให้งัว <laughs> ผู้ใดเลี้ยงแบะเลี้ยงแพะก็ได้การแล้วนี่ นี่ ให้งัวว่ะแฟรงค์
งัว งัว
ให้งัว ให้งัวครับ นี่ครับ มีแต่ยอดอ่อนๆ เรา นี่ครับ เดี๋ยวก็เหลืออีกง่านี้ครับ ง่านี้มันจากเนิง ตัดแล้วก็ดึงเอาโลดแหละ ง่านี้น้อยหน่อยเนาะ นี่ครับ มันบ่ใหญ่ปานใด แฟรงค์กำลังพิจารณาง่านี้ครับ เฮ็ดจังได๋เพิ่นว่า <laughs> ฮะ เอา เฮาก็ฟัน เฮาก็ค่อยฟันป๊อก ป๊อก ป๊อกหั้นนะ บัดกาว่ามันเง่งแล้วเฮาก็ดึงมาแหละ มันสิค่อยๆ เอ๊ะๆ ลงไปเด้ซะ
เอาขนาดครับ ไม่เห็นก็ขึ้นมา
นี่ ฝีมือแฟรงค์บ่ต้องห่วงครับ กำลังใช้วิชาอยู่ คิงระวัง ระวังตะปู ระวังตะปู แฟรงค์ลงมือแล้ว อุ้ย <laughs> เอา เอา เหลือง่าเดียว ตัดสินใจบ่ได้ เอา เซาะเลย ตึ้มเลยหั่น โอ้ กำลังคิดอยู่ ต้นนี้จะได้พุทธหา กูสิดึงได้คนเดียว เอาครับ ลงมือแล้วครับ นี่ครับ แฟรงค์ว่างานนี้ งานหยาบบ่เพิ่นว่า ต้องใช้ฝีมือแน่จังไหนครับ ท่องคาถาเด้ครับ บางอย่างเนี่ยเอาให้ได้ เอามาเบิ่งครับ แฟรงค์สิสามารถเอามาฝั่งนี้ได้บ่ เออ อีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึง คุณเอาบังบักบักข้างนี้ซะก่อน นี่ครับ ใช้ฝีมืออยู่ <laughs> คุณเอาระวังขนาดตัวนี้ ฮะ เออ มันเง่งค่อยๆ แล้วก็ยังดึงมา ให้มันแกะ เออ หันดิ เออ วิธีการเลื่อยไม้จังซี่แหละ ขึ้นเลยครับ ปีนแล้วครับ ปีนแล้ว อึ๊บ นี่ โอ้โห โอ้ หันดิ จับบัดสูงสบายบัดนี้ อีก นี่ครับ มาแล้วครับ เง่งแล้ว มาแล้ว ทำ โอ้โห แน่นอนครับงานนี้ ฝีมือบ่ธรรมดาครับ เรียบร้อยครับ หมูหมูครับ ส่ำนี้สำหรับแฟงครับ นี่ เยี่ยมนะแม่ <laughs> บ่เยี่ยมเลย เมื่อยแล้ว